เอาละเรามาสู่ map สยองขวัญกันอีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ map ใครเขมือบฉันนั่นเอง มาดูกันว่าใครจะโดนเขมือบคืนนี้นะครับ ถ้าเป็นฉันน่าจะกินเจ้าหมีคนแรกเลย
เดี๋ยว
โอ้ถ้าเป็นฉันฉันไม่กินเจ้าต่อ
ว่าถ้าหมีโดนกินนี่เราสามารถโบยให้เจ้าหนี้ได้เลยใช่ไหม
แต่ฉันไม่กินเจ้าต่อเพราะพี่ต่อ
อุ๊ยเอาแล้ว
รู้ป่ะ
อุ๊ยฉันนอนข้างคูบอดี้กับแกรนดี้เลย
โอ้โห
ใช่ โอ้โห
เจ้าหมีอยู่ไหนเนี่ย เจ้าหมีอยู่เตียงไหนอะ
เนี่ยอยู่ฝั่งแกนนี่สองคน
โอ้หมีอยู่ตรงหัวตรงนู้นเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฉันกลัวเจ้าต่อฉันกลัวมากๆเลยอ่ะ
อ๋อ คือตอนนี้คุณยายเรามีหัวใจอยู่3ดวงด้วยกันเนี่ย เราก็มี3ชีวิตดิคุณยายไม่ต้องกลัวหรอก
ใช่สามชีวิตนะแต่ว่าฉันก็กลัวอยู่ดีอะถึงแม้จะมีแค่สามชีวิตก็ตามอะยะ
วิอะไรวิ ฉันเป็นอะไร
โจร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 
เป็นไรอะเป็นไรอะ
หุย ฉันไม่ใช่โจร
ฉันไม่ใช่โจรเฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
ใครโดน
เฮ้ยเฮ้ย
มีคนโดนเขมือบ
โอ้ยข้างหมีโดน
โดนกินขา
โอ้ย
ไอ้เกือบ
โอ้ย
เฮ้ยหุยโดน
โอ
เกือบ้
ย
เขมือบ
ตายอ่ะ
โอ้ยเกือบแล้ว
เกือบตายเหี่ยว
เฮ้ยคนนั้นต้องเดาอ่ะว่าใครอ่ะ
อ๋อ ต้องเดาว่าใคร
ทายว่าคนไหนเขมือบเขาไปเมื่อกี้อ่ะ
โหดแล้วเขมือบเหลือแต่ช่วงบนกับหัว เดาผิด
เฮ้ย
ใครอะใครพี่เหรอ
ไหนเอ่ย
อ๋อคนนั้นเป็นขโมยเหรอ
ใครเปล่า
คนนั้นไปขโมย
เดี๋ยวดูดิ
อ๋อจะแรนดอมทุกตา
โอเคฉันไม่ใช่นะ
ไม่เชื่อตัวดีเลยแก
มันจะถูกได้ไงอ่ะกี่คนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยเอาแล้ว
ไอ้เหรอเกิดอะไรครูบอดี้วะ
ว้า ว้า
ครูบอดี้โดนกิน
โดนไปซะ
เฮ้อ
ว้ายครูบอดี้โดนกิน
ว้า
โอ้ย
โดนไปซะเดาเลยว่าใคร
ผมน้ำหน้า
เดานะนี่เดานะไม่ได้มีส่วนตัวนะหมีอยู่ไหนวะ
แล้วว่าฉันจะบ้าอะไรอ่ะฮะ
เดาอันนี้เดาเลยเฮ้ยฉันรู้เป็นแกนี่จะแค่แกล้งหลอกเฉยๆแหละ
อ้าวอ๋อ
เอ้า
ไอ้
กดแกน
เอา
แกกดฉันเหรอฮะแกคิดว่าแกเป็นอะไรแกถึงมากดฉันเนี่ยฮะ ยายโดนกิน่
นี
ยายโดนกินใคร
เดี๋ยวคุณยายโดน
ใคร
ไม่ทำไม่รู้ไม่
เมื่อกี้ครูบอดี้มันกดแกนะ
ได้ทำไม่ได้ทำ
ใช่ใช่ครูบอดี้แกนี่ใช่ครูบอดี้เองแหละ
โหวตฉันใช่ไหม
เออ
กูบอดีเหรอคิดว่ากูบอดีใช่ไหมโอเคได้ฉันว่าแกแหละเป็นคนแก้แค้นฉันนี่แน่ฉัน
นั่นแหละ
ฉันไม่รู้อ้าว
โหวตแกเลย
เอา
เดาผิด
อ้าว ใครอะ
อ้าว
เดาผิดอ่ะ
คนอื่น ไม่ใช่
ผมหน้า
ครูบอดี
เหลือชีวิตเดียวแล้วแกนี่แกโดนแน่
อะไรอ่ะ
ใครจะโดนนะ
ฉันใช่ไหมฉันใช่ไหม เอ้าฉันไม่ใช่โจรอีกแล้วอยากเล่นบ้างอ่ะ
ด้านขวามีถัดเป็นโจรนะแต่ต้องเสียโยบัคใช่ใช่ใช่
เอาเหรอจริงเหรอ
เอา
ใช่
เฮ้ยคนนี้โดนคนนี้โดน
เอาเบจิต้าโดนแล้วนั่นไงเบจิต้าใครจะโดนน
เอ้า
ไอเป็นนะใครจะโดนอ่ะ
ะ เออ
อุ้ย
ใครโดนกินนะ
เดาผิดเขาเดาผิดแต่ว่า
อ๋อเดาผิด
เฮ้ยแต่รอบแรกครูบอดีเดาถูกนะมันเป็นสีเขียวขึ้นมา
เฮ้ยเราไม่ทำกันเองมัง
มาดูกัน
ไม่ทำกันเองเลยอ่ะฮะ
มัง มัง
ไหนใครจะโดน
ใครโดนอ่ะ
เอ้าเจ้าหมี
อ้าว
อ้าวเจ้าหมีแกโดน
ไม่นะหมี
แกโดนได้ไงอ่ะ
โอ้โหโดนเคี้ยวไปแล้ว
แกโดนได้ไงใครกินแกเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
เอ้ย ใครกินฉันน่ะนั่นน่ะดิใครกินฉันน่ะแกฉันรู้เงียบๆเนี่ย
นิสัยแย่มาก <laughs> โอ้ยโหวตถูกด้วย
อ้าว ว่าแล้ว แกอยู่คนเดียวอะแหละตัวดีเลย
บ้ามาก เดาถูกได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะเห็นไหมฉันไม่ตายแต่แกตายเองอะสมน้ำหน้า ไม่ถูกได้ไงอะฮะ
เฮ้ยใครอ่ะ
เอารอบนี้ใครรอบนี้ใครเอา
มันแอบดูได้ดิเนี่ยแต่เสีย129
นี่
อ่ะใช่ปะแอบดูได้ปะลองแอบดูนะ
ดูดิแอบดู
เอาเรียบร้อยใครโดนนะ
เอ้าคนนี้โดนโอ้ยกำลังจะแอบดูเลย
อ้าวงับ งับ งับ
โอ้โห
งับโอดสิว่าใคร
อุ้ย
ใคร
อุ้ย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 
เอาไอ้เขาเดินมาที่คีย์บอร์ดดิ
เดี๋ยวมาตรงนี้ทำไมไปตรงโน้น
ยายอย่ามาที่ยาย
อุ้ยฉันเห็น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 
โอ้ข้างๆก็ต่อเลย
อ้าว ไหนใครจะโดนเอ่ย
ใคร อันนี้สุ่มอันนี้สุ่มฉันไม่ใช่อีกแล้วโอ้ต้องเสีย Robux ได้เลยถึงจะได้เป็นน่ะ
ใครอะใครอะใครอะ
เจ้าหมีชัวร์
ฮะแกจะพูดทำไม
เอ้าไม่ใช่ดิ
ใช่เหรอ
เฮ้ยทำไมอะแย่ละ
เอ๊ะกินกันเองเลยเหรอ
เจ้าหมีโดนเขมือบ ไม่ใช่ฉันแน่นอน
ไม่รู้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 
แกตาย
ไม่ใช่ยายไม่ใช่ยาย
ไม่รู้
เฮ้ย
ว้าย
ถูกด้วยเหรอ
<laughs> บอกแล้ว ไม่เดาไม่ยากหรอกบอกเลย
เฮ้ย ทำไมอะทำไมแกเดาถูกวะ
ฮะ มันเดาไม่ถูกได้ไงอะฮะมีใครกินเพื่อนกันเองบ้างอะฮะ
อะไรอ่ะ ฉันว่านะเรากินคนอื่นมา
ก็กินเพื่อนเดียวกันเองเลยแหละสนุกสุดแล้ว
เอาเหรอกินเพื่อนกันเองเหรอ
รู้แกนี่เปิดก่อน
ใช่
แกนี่เปิดก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เราง่ายจะตายบอกไว้ก่อนเลยกินเพื่อนกันเอง
คนนี้ โดนแล้วโดนเขมือบแล้ว
เออโดนเขาเบือบแล้ว
ต้องเดาให้ถูกนะครับคนนี้ต้องเดาให้ถูกเดา
ใช่ยาย
โอ้ยคาดเดาผิด
ผิดจ้า
โอ้โห
เดาผิ
เจ้าหมีเป็น
ด
โอ้โหนี่ไงขโมยตัวจริง
ขโมยเป็นโจร
บอกแล้ว
เนียน
เนียนมาก
ไอเนี่ยหลอกเรื่องอย่างเดียวมันตัดสินใจง่ายบอกไว้ก่อนเลย
เออเนียนมาก
เนี่ยอะไรเดาถูกอะใครกินฉันก็มีแต่พวกแกแหละ แค่นั้นแหละ ไอตัวไหนพูดมากไอตัวนั้นแหละบางทีตัวพูดมากอาจจะไม่ใช่เนี่ยโดยเฉพาะไอ้เนี่ยอีกแล้วเนี่ย
ไม่หมีโดนอีกแล้ว
อ้าวจะมีอีกแล้วเหรอ
มันก็กินฉันอีกแล้วเนี่ย
เจ้าหมีอะอะไรเนี่ย
โอเครู้แล้วเนี่ยตัวนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันรู้ได้ไงเนี่ย
ไอ้ดู
มันเดาง่ายจะตาย โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
ขนาด
เห็นใครพูดมากมันเงียบเลยเห็นไหมอ่ะ
ขนาดไม่
มีอยู่คนเดียว
ฉันไม่ได้แต่ฉันไม่ได้พูดอ่ะ
แกไปกินคนอื่นบ้างก็ได้โถ่เอ้ย
ฉันไม่ได้พูด
แกก็กินคน
นี่ไง
เรียบร้อย
อื่นไปสิ
แกนดี้แกนดี้โดน
แจนนี่โดนแล้ว
เนี่ย
แกเขาเบื่อฉันได้ไงอะเฮ้ย
แล้วแกไปกินเกนนี่อี เนี่ยฮะ
ไม่ใช่ตานี้ไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่ฉันแล้วอ่ะอันเนี้ย
ตกลงเกะใครกันแน่เนี่ยฮะ
ไม่รู้แกสุ่มเองไม่ใช่ฉัน
พอแกไปกินแกนี่
ไม่
แน่ๆอ่ะ
มันก็ตายพอแกนี่มันตายมันก็ไม่รู้ใครแล้วเนี่ยฮะ
ดาวผิดตายละ
แกนี่รีบเดาใช้ตัวช่วยเลยแกนี่
เอาผิดเหรอ หรือว่าจะต่อเฮ้ย
ต่อไม่ใช่หรอกมันเพิ่งไปเป็นแล้วมันจะไปอีกรอบได้
อะไร
ว้าย
ยังไง
แกนี่ตายถูก
เรียบร้อย
ไอ้แก
กำจัดออกจาก
สุ่ม
นี่
เกม
ไปแล้วหนึ่งศพ
ตาย แกนี่ดูไว้
รอบต่อไปแกนี่อยู่ข้างนอก <laughs> แกนี่อยู่ข้างนอก
ฉันอยู่ข้างนอกแล้วเดี๋ยวฉันคอยดูอุ้ยไฟมืดอะฉันมองไม่เห็น
เอาแล้วเอาแล้ว
แกนี่ตบปากแล้วไม่อะ
อุ้ยเอาอีกแล้วเจ้าหมี
อีกแล้วเหรอ
<laughs> ทำไมเจ้าหมีโดนบ่อยจัง
ฮะ
หมีโดนอีกแล้ว
ใครอ่ะ
อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะไอ้อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนฮะ
ไม่ใช่แหละ
ไอ้นี่ไม่เอาสงสารมันไอ้นี่ไม่เอาไอ้นี่พูดมาก
ฉันเหลือชีวิตเดียว
ไม่ใช่ฉัน
มันตัวนี้ใช่ไหมฮะ
โดนแน่เลย
มันไส้ขนาดโอเคตัวนี้แหละไอ้เนี่ยแหละตัวดีเลย
โอ้ยนี่ตัวนี้
คนนี้ อ๋อ
โอ้ ย
คนนั้นเป็น มา
เดี๋ยวจะไล่ฆ่าคนอื่นแล้ว
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่โจรทุกคน ภาพมืดแอบดูได้ไหมเนี่ยมันแอบดูไม่ทันอ่ะพอเราเติมไปปุ๊บใช่ปะเนี่ยมันไม่ทันอ่ะ
หมีโดนอีกแล้วเหรอ
เออ
โดนอีกแล้ว
เฮ้ย ใครแค้นอะไรหมีนักหนาแล้วไม่ใช่ฉันแน่ๆล่ะ
นี่เห็นหัวทองทอง
ฉันว่านะในเนี้ยมีแต่แฟนคลับเจ้าหมี
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนหัวทองทองอ่ะ
เขารักหมีเป็นพิเศษ
เนี่ยแหละตัวดีเลยเนี่ย อีบ้า
ไม่ใช่
ฉันจะฆ่าแกทั้งสองตัว
ใช่ใช่ใครอ่ะทึบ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 ไม่ใช่ฉันไม่ใช่โจร
ไม่ใช่อีกแล้ว
เนี่ยทุกคนเนี่ยพอเราจะกดดูใช่ปะแต่ว่าเรายังไม่ซื้อนะเนี่ยเฮ้ยคนนี้โดนข้างๆฉัน
อันไงมีคนโดนละ
เอาแล้ว เฮ้ยจึ๊บจึ๊บไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะฉันว่านะเติมหัวใจไว้ดีกว่า
อ๋อเราต้องเล่นคนเดียวกันเข้าใจป่ะแล้วเหลือพวกเรา3 คน
อ๋อได้ดิ
แล้วค่อยมาชิงกัน
คนไหนดีอ่ะแล้วแต่แกเลือกเลย
เอาคนที่อ่อนแอมากที่สุด
คือ
ดูก่อนใครหัวใจน้อยสุดเราต้องเล่นคนนั้นเจ้าต่อตอร์ปิโด
ก็ฉันแกฉันหัวใจน้อยสุด
เอาเจ้าต่อเหลือหัวใจเดียว
ไอ้นะเจ้าต่อตอร์ปิโดแกต้องปั๊มหัวใจไอ้นี่เขาจะโหวตฉันอยู่ได้เหรอนู่นมันอยู่นู่นไงตัวแว่นเนี่ยมันกินแกแกรู้ไหมเนี่ยฮะเนี่ย
แต่ว่า ทำไมฉัน
มีแต่คนรัก
ตัวแว่นเนี่ยเล่นตัวแว่นเลยมันกินหลายรอบแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดมันแข็งแรงเราต้องกำจัดคนแข็งแรงออกไปก่อนให้เหลือแต่จุดอ่อน
ตอนนี้ไม่ใช่ฉันนะ
ไอ้ ตัวดิตัวแว่นเนี่ยตัวแว่นเนี่ยเชื่อฉันตัวแว่นเนี่ย
โอ้ยคนนี้โดนอีกแล้ว
แล้วดูมันต้องมาโหวตฉันอีกรอบเนี่ยจะดูวะแล้วมันก็เติมหัวใจด้วยเห็นไหมเนี่ย
เออเติมหัวใจอ่ะ
เนี่ยมันมาโหวตฉันอีกแล้วเป็นอะไรกับฉันนักหนาเนี่ย
แค้นกับหมีอะไรนักหนาวะนะ
มันเป็นอะไรฮะฉันก็เข้าใจผิดโหวตเจ๊ครั้งเดียวเจ๊มาโหวตอะไรฉันอีกเนี่ยฮะคนอื่นนู่น
เฮ้ยดาวผิดดาวผิดคนนี้บินนี่เหรอบินนี่เป็น
เราต้องโจมตี นี่เหรอนี่ไง
คนเริ่มน้อยแล้วเนี่ย
นี่ไหนใคร ฮะ
มา
ใครจะโดนขามือ
ไอ้จะโดนอุ้ยคนนี้โดน
ไว้
เอามินนี่โดนขามือ
บินนี่โดนแล้ว
มินนี่โดนแล้วโหวตสิว่าใคร่เขมือบมินนี
โอ้ไม ใครเขมือบใคร่ทำ
ฉันไม่มีขาด้วยเดาอีก
ไอ้
โอ้
แล้ว
ย
เดาอีก ตายเลยเดาอีก
บอดี้เป็น
ไว้
ไม่ใช่โจร
เอาแล้ว
ใครนะ ใคร
เฮ้ยตานี้ไม่ใช่ฉัน เฮ้ย
เอาใครโดนน่ะ
เอาแล้ว เจ้าแคทโดน
โอ้ใครโดนคนนี้โดนโอแคทโดน
ใครโดนน่ะ
ใครทำเนาะ
เอาแล้ว
ใครทำเนาะ
เฮ้ยโหวตมาทางคุณบอดี้ใช่ไหม
เอามาตรงฉันทำไมเฮ้ยไม่ใช่ฉัน
ดาวิดเป็นเจ้าหวี
โอ้โห
ว้ายเดาผิด
โหวตต่อนะครับ
ใครจะได้เป็นโจรนะ
ฉันกลัวมากๆเลยเจ้าหมี
แกไม่ต้องอะไรก็แค่ใครล้างแค้นแกก็แค่ล้างแค้นคนนั้นเท่านั้นแหละ
โอ้โดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ฉันรู้เลยว่าใครเนี่ยฮะเพื่อนฉันเองอะเพื่อนสนิทฉันเลยอะที่เป็นคนกินเนี่ย
ใครอ่ะไปทางโน้นนั่นแหละ
เอ๊ะ
ไปทางโน้น
จะรู้
ว่าแล้ว อยู่ข้างๆกันเลย
นั่นไง โดนกินนั่นไง ใครเนาะ
อิ่มแล้ว ข้างๆนี่อิ่มแล้ว
ต่อไปนี่จะเป็นใครเนาะหัวเหม่งเหม่งหรือเปล่า ดูนี่ อ้าวทำไมหัวเหม่งไปกินคนเนี่ย
ไม่ใช่ฉันโว้ย
เอ้าใครเนาะใครเอ่ยจะโดน
เอาเลือกเลย
มาเลือก
ไอ้คนที่เขา AFK หรือเปล่าอ่ะ
เขาน่าจะ
เขาไม่โหวต
ไม่งั้นหัวใจหายนะถ้าไม่โหวตอ่ะ
ใช่เราผิดนะครับ
มา
ตึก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 
มันลุ้นกัน
เฮ้ยใครเป็นโน
ไม่ยาก
โอ้ยครูบอดี้ชัวร์เสียงอย่างเงี้ยครู
เฮ้ยไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันถ้าเป็นฉันฉันจะกินแคทเอา
อ้าวนั่นไง
เฮ้ย เฮ้ยเอาทุกคนฉันพูดเล่นนะเมื่อกี้นะฉันไม่ได้เป็นจริงๆ
เห็นว่าครูบอดี้ชัวร์อย่างเงี้
โอบอดี้กินแมวอ่ะ
ไม่
ย
ฉันไม่ได้เป็นจริงๆฉันแค่พูดเล่นเมื่อกี้เนี่ยเอามาทางนี้ด้วยดูทำดิ
นั่น
เรียบร้อย
เรียบร้อยแคทระเบิด
แอดตาย
เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ
บอกเลย
โหมดเกมระเบิดคืออะไรอ่ะ
บวชเกมระเบิดเป็นยังไง
อ๋ออันนี้ไงระเบิดเอาจะต่อไป
ว้ายเอาระเบิดไป
จะต่อไป
เอาระเบิดไป
ไม่
อ๋อ
เอาระเบิด
ใช่ฉัน
เฮ้ย
ไป
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่
หนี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 
เอา
ฉัน
หนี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 เอ้ยเอ้
ไม่ใช่ฉันไอ้นี่เอามาให้ฉัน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 
ยเอ้ยมี ไปมีไปมีไป
นั่น
เอาเฮ้ยนั่นน่ะเออนั่นน่ะ
ระเบิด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 เอาไหม
เด้
อ๋อรอเวลา
เอาระเบิดไหมระเบิดไหมระเบิดไหม
รอเวลา
ว้ายหมดระเบิดไม่เอา
เอาระเบิดไหม เอาระเบิดไหมระเบิดไหมอ๋อระเบิดระเบิด
เอา
ไอ้หยอดให้เขาหยอดให้เขาแล้วเรามานั่งดูกันดีกว่าว่าเขาจะระเบิดไหม
เขา AFK หรือเปล่าคนเนี้ย
เรามานั่งดูกันเขาไม่อยู่เขาอาจจะไปตักข้าวกินก็ได้ไปนั่งดู
ไม่อยู่หรือเปล่าน่ะ ว้ายขยับได้ไงอ่ะเฮ้ยขยับได้ไงอ่ะ
เฮ้ย Oh my god.
<laughs> จะว่าอย่ามาทางนี้
พี่เดียวไม่ได้พี่ดีพี่ดีออกไปพี่ดีพี่ดีออกไปพี่ดี
เอาบูทความเร็ว
มินนี่ออกไปแล้วมินนี่มินนี่มินนี่ออกไปมินนี่ไปแล้ว
วายวิลลี่มา วาย
ต่อ
จะต่อจะไม่ดู
ไปทางเอิญไปทางเอิญ อย่าอย่า
วิล ลี่เอาไว้วิลลี่ไว้
มินนี่เอาให้มินนี่เอาให้มินนี่
เอาไว้วิลลี่วิลลี่เอาไว้
เฮ้ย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 มินี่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 เอาไปมินี่เอาไป
วิลลี่
มินี่เอาไป
วิลลี่เอาไว้วิลลี่
มินี่เอาไปมินี่มินี่มินี่เอาไปมินี่ไปมินี่ไป
มินนี่ออกไปไปไม่กินมินนี่แล้ว
กลัวดิ
ครูบอดี้ตายไอ้ชวนมาครูบอดี้ตายแล้วไป
ว้า ว้า
เอาครูบอดี้คืนมา
ว้ายลาก่อน
เจ้าต่อตอร์ปิโดเพื่อนเราตายไปแล้วสองคน
อะไรเนี่ย
เราต้องสามัคคีกันเจ้าต่อตอร์ปิโด
แป๊บนึงแล้วฉันต้องทำไงอ่ะ
อะแกเหรอ โอ้ช่วยด้วยหมีโดนกินเจ้าต่อหมีโดนกินทำไงดีอะ
แล้วใครเป็นน่ะเอ้า ถูกด้วย
แกใช่ไหมตัวดีเลยมินนี่ฮะ บอกไว้ก่อนเลยหมีอะนะ
ทำไมเดาถูกอ่ะเฮ้ยเอาเฮ้ย
หมีเดาใจถูกว่าใคร
เฮ้ยโดนแล้ว
งาบ งาบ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 
งามงามนี่คือเจ้าหมีชัวร์
แล้วมันจะไปโหวตใคร
เอาแล้ว โหวตใครมีสองคนเนี่ย ว้ายเดาผิด
หมีไปขโมยเองอะดอก
โอ้ร้ายกาจจริงๆคนนี้
บอกเคยหมีเดาใจคนดู
เอาแล้ว เอาแล้วสังเวียนนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจะต่อตอร์ปิโดฉันเดาถูกเลยว่าใครเป็นตัวต่อไปต้องเป็นแก
โอ้ย ว้า
เอ้าเดี๋ยวก่อนเจ้าต่อโดนขโมย ไม่ใช่ฉันนะบอกไว้ก่อนเลย
รู้เลย รู้เลยว่าใครอะรู้เลยอะ
ไม่ใช่ฉันแกอย่าโหวตฉันแกโหวตฉันแกตายอะนะ
แกแน่นอนแกชัวร์แกชัวร์แกอย่า
ไม่ใช่ฉันฉันพูดไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่แกไม่ใช่จริงๆ
แก นั่นแหละ
100%ไม่ใช่ไม่ใช่
แกนั่นแหละ
อย่าจะต่อแกโหวตฉันแกตายนะนู่นอีกนู่นนู่นไม่อีกนี่ก็
แก นั่นแหละ แก นั่นแหละแก
ไม่ใช่ฉันไอ้นู่นไอ้นู่นจะต่อตอร์ปิโดแกสิฉันไอ้นู่นไอ้นั่นแหละไอ้ตัวนี้แหละ
นั่นแหละ
เออ
เรียบร้อย ฮะในที่สุดฉันก็ชนะ
ที่จริงฉันน่าจะให้แกโหวตฉันนะฉันจะได้ชนะ
เอา
โอ้ย
อะไรของแกเนี่ย
แกไม่ต้องมาคุยกับฉันเลยสงสัยเพื่อนกันฉันบอกว่าไม่ใช่ฉันฉันไม่ได้ไปขโมยแกก็มาสงสัยฉัน
เนี่ยก็ไอคนนี้มันเอาพวกเรามาทดลองเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แต่คนที่ช่วยที่สุดก็คือแกแกเป็นคนฆ่าพวกพ้องแกเป็นคนสงสัยพวกพ้องครูบอดีตายก็เพราะแกแกนี่ตายก็เพราะแกฉันแพ้ก็เพราะแกเพราะแกคนเดียว
แก แล้วจะเดินไปไหนเขามาปิดจบกันตรงนี้
ไม่เล่นด้วย
ฉันไปแล้วโอเค
โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์ปิดจบแล้วทำไมแกไม่จบฮะขวนหน้าแหกเลยเดี๋ยวก่อน ไปได้แล้ว
ฉันคือผู้ชนะนะด็อกเตอร์
มันไม่มีเงินให้แกหรอกมันจะเอาตังค์แกไปขายอีกรอบนึง
เอาเหรอ